น้องหงมักเบิ่งตอนลูกหลับเนาะ แบบจั่งใดอะ เบิ่งแล้วแบบมีความสุขไปนำ พอได้มาเลี้ยงลูกอยู่บ้านรู้สึกเป็นแบบ เวลาอยู่คนเดียวรู้สึกแบบเป็นเหงาๆ
จ๊ะเอ๋ ตื่นแล้วเหรอ
สบายดี สวัสดีจ้าเนาะ สวัสดีจ้า น้องก็หาก็เอาเสื้อผ้า เอาผ้าห่มผ้าฝาไปซัก คนน้อยกะน้องเอานอนเนาะ น้องเอานอนด้วยเปล ซักผ้าเครื่องเสร็จน้องก็มาอาบน้ำ อ้าว ไอ้ตัวน้อยเป็นอะไรน่ะ ร้องไห้ทำไมเนาะ นอนตื่นมาแล้วร้องไห้เหรอนี่ อ่ะ สวัสดีครับก่อน อ่ะ สวัสดีครับก่อน อ่ะ สวัสดีครับ โอ้ ร้องทำไม สวัสดีครับก่อน พระเอกน้อยเป็นอะไรอ่ะ พระเอกน้อยเป็นอะไร โอ้ย ร้องไห้ใส่กล้องด้วย ไหนน้องไอรินอยู่ไหน ไอรินอยู่ไหน หึ ไอรินอยู่ไหน ไอรินนอนเหรอ ไอรินนอนใช่ไหม ไป เราไปดูฮอปเปอร์ก่อน น้องตากไว้น่ะ ไป ไปดูฮอปเปอร์ก่อน ฮอปเปอร์มันตากแดด ต้องได้ไปดูฮอปเปอร์ก่อน มันแห้งไหมเนาะ <laughs> รอไปเบิ่งฮอปเปอร์ อยู่ไหน
นี่ค่ะ
เอาตากฮอปเปอร์ไว้ เดี๋ยวค่อยมาปิ้นมัน รอเที่ยงก่อนแล้วค่อยมาปิ้นมัน วันนี้แดดดีนะวันนี้ ตอนนี้ก็ 11 โมงกว่าๆ ตื่นเช้ามาก่อน เพราะว่ามันจะเฮ็ดงาน เอากินนมเนาะ เอากินนมน้องหงก็เอานอนไว้ น้องก็ฟ้าวเอาผ้าไปซัก ซักผ้าแล้วน้องฟ้าวอาบน้ำเนาะ ฟ้าวอาบน้ำกินข้าว แล้วก็มาเอาคนน้อยกินนม แล้วก็เอานอนแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> แม่ก็เลยได้พักผ่อนเนาะ เฝ้าลูกอยู่นี่แหละ จักหน่อยคุณแม่ก็สิได้ไปปั๊มนมเนาะ ได้ไปปั๊มนมไว้ ที่ได้ไปปั๊มนมไว้ให้คนน้อย ปั๊มแช่ฟรีซไว้เนาะ แต่ว่าลูกตื่นมาลูกก็เข้าเต้าแม่คือเก่า ตอนนี้ก็น้องหงปั๊มนมแล้วแล้วเนาะ ล้างที่ปั๊มนมไว้ กำลังอบ มาเบิ่งน้องไอริน น้องไอรินจ๋า ไอรินนอนอยู่ในมุ้งเนาะ ตอนนี้ไอรินก็ยังหลับอยู่ หลับปุ๋ยเลย น้องไอรินนอนอยู่ในเปล นอนอยู่ในเปล เมื่อวานน้องหงตัดเล็บให้น้องไอริน นอนหลับอยู่แบบนี้แหละ น้องหงเลยเห็นเล็บมือลูกยาวเลยว่าบ่อยากใส่ถุงมือให้ลูกแล้ว น้องเลยเอามีดตัดเล็บไปตัดเล็บให้ลูก ไปหนีบเอาหนังลูกแหละ หนีบเอาหนังลูกเลือดออก ไห้น้องหง ลูกไห้แป๊บเดียว แต่ว่าแม่นี่ไห้ ไห้เพราะว่าเฮ็ดให้ลูกเจ็บ น้องไอรินก็ไห้แล้วก็ลุกขึ้นมาเล่น ลุกขึ้นมาอ้ออ้ออ้อ เอ็ด ขออยากคุยกับแม่ <laughs> แต่ว่าแม่นี่เศร้าแล้ว รู้สึกผิด เฮ็ดให้ลูกเจ็บ บ่กล้าแล้วบัดนี้ เว้ากับไอ้ทีมเมื่อคืนนี้ น้องหงบ่กล้าตัดอีกแล้ว ให้อ้ายเป็นคนตัด ไอ้ทีมก็เลยว่าโอเค น้องหงสั่นไปเบิดตัวเมื่อวานนี้ โอ้ย ใจสลายเบิด ไปเห็นเลือดลูกออก ออกน้อยๆ แต่ว่าแม่นี่บ่ได้ละเห็นน่ะ จนสั่น นอนเป็นตาซังคัก เดี๋ยวน้องก็จะเกียมเสื้อผ้า เกียมอาบน้ำให้น้องไอรินเนาะ น้องไอรินตื่น น้องก็สิอาบน้ำให้น้องไอริน <laughs> เดี๋ยวเกียมอุปกรณ์อาบน้ำมาให้ลูกก่อน <laughs> ตอนนี้น้องก็เกียมไว้แล้วแล้ว ไปเปิดน้ำมา เปิดไว้แบบฮ้อนๆ ไว้ก่อนเนาะ ส่วนน้องไอรินสิตื่นมาก็ น้องไอรินก็สิกินนมก่อน กินนมแล้วก็ให้เล่นจักคราว น้องหงก็จะสิอาบน้ำให้เนาะ นี่เปิดน้ำอุ่นๆ ไว้เลย เสื้อผ้า ปูผ้าไว้แล้ว เกียมไว้ให้แล้วแล้ว ก็รอแค่น้องไอรินตื่นขึ้นมาอาบเนาะ มื้อนี้ย่าออกไปตลาดแล้ว มื้อนี้ไปตลาดไวเนาะ บางมื้อก็ไปค่ำ บางมื้อก็ไปบ่าย ไปเที่ยง เมื่อวานย่าอาบให้เนาะ มื้อนี้น้องหงสิอาบให้เอง บางมื้อก็ย่าอาบ บางมื้อก็น้องหงอาบเนาะ มื้อนี้ย่าไปตลาดไปขายของแล้ว <laughs> น้องไอรินอยู่กับน้องหงเนาะ นอนอยู่ในมุ้ง <laughs> นอนอยู่ในเปล รอแค่น้องไอรินตื่นขึ้นมาเนาะ น้องหงก็สิอาบน้ำให้ <laughs> เตรียมพร้อมแล้ว นี่ แต่ว่าเจ้าตัวยังหลับอยู่ น้องหงมักเบิ่งตอนลูกหลับเนาะ แบบจั่งใดอะ เบิ่งแล้วแบบมีความสุขไปนำ <laughs> ยามคืนก็ตื่นมากินนม น้องไอรินกินนมตอน 6 โมงแลงเนาะ แล้วก็ไปตื่น 3 ทุ่ม แล้วก็ไป 3 ทุ่มแล้วไปตื่นอีกตี 2 แล้วก็ไปตื่นอีกเทื่อนึงก็ 6 โมงเช้าเนาะ จะตื่นทุก 3 ถึง 4 ชั่วโมงเนาะ ไอรินตื่นเนาะ ตื่นมากินนม ช่วงนี้ก็บ่ได้ออกไปทางใดเนาะ อยู่แต่ในเฮือน หรือว่าอยู่กับบ้านนี่แหละ มื้ออื่นพ่อเพิ่นหยุด พ่อเพิ่นสิพาออกไปตลาด ช่วงนี้ไอ้หิมก็เข้างานยามเว็นเนาะ ก็สิหยุดมื้อหนึ่ง แล้วก็ไปเข้างานยามคืนต่อ แม่ก็เลี้ยงลูกอยู่บ้าน อยู่จั่งซี้แหละ อยู่มานี่ น้าหงก็เคยแต่อยู่ตลาดเนาะ อยู่ตลาด เฮ็ดงาน ตื่นมาก็เฮ็ดงาน แต่ค่ำมาก็ขายของขายหยัง พอได้มาเลี้ยงลูกอยู่บ้าน รู้สึกเป็นแบบ เวลาอยู่คนเดียวรู้สึกแบบเป็นเหงาๆ จั่งใด น้าหงก็โทรหาไอ้ทีมแหน่เนาะ ทีมเฮ็ดงาน โทรหายายอยู่บ้านแหน่ โทรไปเล่นนำอ้ายนำเอื้อยแหน่ แบบอยู่ผู้เดียวมันเป็นแบบเหงาๆ ก็อยู่กับเลี้ยงตัวน้อยเนาะ อยู่ในเฮือนผู้เดียวเป็นเงียบๆ เหงาๆ กับโทรคุยกับเอื้อยกับอ้ายแหน่ โทรกับหายายแหน่ ยายว่าเป็นจั่งใด เลี้ยงลูกเมื่อยบ่ น้องก็ว่าเมื่อยอยู่ แต่ก็แบบเมื่อยอยู่ แต่ก็มีความสุขเนาะ เพราะว่าได้เห็นหน้าลูกทุกมื้อสิก็มีความสุขไป ยายย้านบ่มีน้ำนมให้ลูกกินเนาะ ว่าน้องหงอย่าฟ้าวไปกินน้ำเย็นเด้อ น้องหงว่าบ่ได้กินเนาะ น้องกินแต่น้ำร้อนนี่แหละ เป่าน้ำร้อนกินธรรมดานี่แหละซั่นนี่ อยากเห็นหลานคักแล้ว เห็นทางโทรศัพท์บ่คัก บ่ได้อุ้มว่าซั่น ฟ้าวเอามาให้ยายอุ้มแหน่ว่าซั่น <laughs> ก็อยากไปอยู่แหละเนาะ แต่ว่ายังไปบ่ทันได้ ถ้าตัวเล็กแข็งจักหน่อยก่อน ยังสิพากลับไปหายายเฮาอยู่ลาวเนาะ นอนกระบี เมื่อวานนี้รู้ตนลูกคัก สงสารลูกเนาะ เจ้าของตัดเล็บแล้วไปหนีบเอาชิ้นน้อยลูก <laughs> ไปหนีบอันหนังเลือดออก โอ้ย รู้ตนคัก แม่จนไห้ ลูกเจ็บแม่ไห้ แม่เฮ็ดให้เจ็บ แม่ว่า โอ้ย โทษเจ้าของอยู่บัดนี้ โทษบ่เซาเลย พ่อเพิ่นเลยว่า บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวมันก็หาย สักน้อยๆ หนึ่ง เทื่อหน้าน้องหงบ่ตัดแล้ว บอกไอ้ทีมเลย บ่ตัดเด็ดขาดแล้ว <laughs> ให้พ่อเป็นคนตัด แต่ว่าพ่อเพิ่นเลยสั่งของให้ใหม่เนาะ สั่งอันตัดเล็บที่ว่ามันเป็นไฟฟ้า แบบเป็นตะไบเอา พ่อเพิ่นสั่งให้ใหม่แล้ว แม่มือใหม่เนาะ อันใดที่ว่าพลาดไปแล้วก็คือว่าเป็นบทเรียนไปแน่เนาะ แต่ว่าน้องหงน่ะคือสิบ่กล้าตัดให้ลูกอีกแล้วล่ะ แบบเห็นเมื่อวานนี้น้องหงสั่นเลย สั่นกับบาดเลย เห็นเลือดลูก เลือดออกน้อยๆ ก็สั่น เพราะว่าเฮ็ดลูกเจ็บ แล้วแต่โทษเจ้าของว่า โอ้ย คือชั่วฮ้าย ให้ไปตัดเล็บก็ไปหนีบหนังลูก ลูกนอนอยู่ในเปลจั่งซี้แหละเนาะ พ่อเลยว่าบ่ต้องตัดดอก เพราะว่าน้องหง ตาน้องหงน่ะ ตั้งแต่คลอดลูกมานี่ตาน้องหงบ่อยากแจ้งดีปานใด เป็นมัวๆ เป็นแบบตัวเองคือนอนบ่เต็มอิ่มแน่ หรือว่าอิหยังแน่นี่แหละ แต่ว่าเป็นตาแบบฟางๆ ไปแบบเห็นเบลอๆ ห่าลางเทื่อก็จนได้แบบหลับตาไว้ คันเวลาแบบออกแดด เป็นช่วงหลังคลอดนี่เนาะ หรือว่าเป็นอาการหลังคลอดแน่จั่งใดก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าน้องหงก็คลอดมาเดือนกว่านี่ น้องหงบ่ได้กินแป้งนัวเนาะ บ่ได้กินผงชูรสจักเทื่อ ก็กินแค่ว่าใส่ซอส ซอสที่ว่าซอสเด็กสมบูรณ์นั่นแหละ กินแค่นั้น กินแค่ซอส กินแค่ต้มจืดผัดผัก น้องก็กินแต่หมูเนาะ กินแต่หมู กินไก่ ไก่ก็ย่าซื้อมาก็เป็นไก่บ้าน นี่จ้ะ รอน้องไอรินตื่นก่อน ก็สิอาบน้ำให้ <laughs> แม่ก็นั่งก่อยเปลอยู่นี่แหละ <laughs>
จ๊ะเอ๋ <laughs> ตื่นแล้วเหรอ แม่เตรียมอุปกรณ์อาบน้ำให้แล้ว
กินนมก่อนเนาะ กินนมแล้วก็เล่นจัก 20 นาที 30 นาทีแล้วค่อยไปอาบน้ำจ้า พี่คิง พี่คิง ปิดคิง บิด บิดคิงเร็ว โอ้ มา พ่อบอกก่อน ร้อน ร้อน เดี๋ยวลูก โอ้ แบบนั้นลูก โอ้โอ้ ออกมาแล้ว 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 มาหิวแล้วลูก หิวแล้ว มาหิวกินนมก่อนนะ ตื่นขึ้นมาก็หิวคักเนาะ อีหล่าแม่ ตื่นขึ้นมาก็หิวคัก มากินลูก กินได้แม่จะให้เล่นจัก 20 นาที หรือว่า 30 นาทีจั่งไปอาบน้ำเนาะ จับเรือจับหยังเล่นก่อน แล้วค่อยไปอาบน้ำ <laughs> มือน้อยๆ ของผู้ใดเนาะ มือน้อยๆ ไอรินนี่มี คือตาฮักแท้เว้อ อ่ะลูกกิน หิว หิว หนูหิวค่ะ ติลูก หนูหิว แม่เบิ่งให้ หายหรือยังนะ
กินนมอิ่มแล้ว จับเรอแล้ว เล่นอีกแป๊บนึงไปอาบน้ำนะ เอ้า จะอึแล้ว จะขี้แล้ว จะอึแล้ว อึก่อนค่ะ อึเสร็จแล้วไปอาบน้ำ มือขา จ้า อึเลยลูก อึ
อาบน้ำแล้ว มากินนมอีกแล้ว อาบน้ำแล้วค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ อาบน้ำหนูหนาว แม่ใส่แขนยาวให้เลยใช่ไหมลูก จ๋า กินนมเลยจ๋า กินนมก่อนนะ กินนมแล้วหนูจะหลับแล้ว กินนมแล้วหนูก็จะนอนแล้ว กินเยอะ พอแล้ว เลิกก่อนลูก เอาเลิกก่อน เดี๋ยวค่อยกินใหม่ลูก ไม่เอาค่ะ เลิกก่อน บ่ยอมเรอเลย คันบ่หลับ คันหลับจะอุ้มพาดบ่า แม่ใส่ชุดแขนยาวให้ <laughs> ของพ่อมันสั่งชุดให้ ชุด 3 หา 6 เดือน ตอนนี้หาก็ได้เดือนกับ 6 มื้อ พอดีแล้ว <laughs> พอดีเลยเนาะลูก ชุดเด็กน้อย 3 หา 6 เดือน เจ้าของเด็กน้อยเดือนเดียวใส่ได้แล้ว <laughs> ใส่ได้พอดีเลย ขาเกือบสั้นพู้นนะ กินนมอิ่มแล้วค่ะ เอาเรอก่อนลูก <laughs> กินนมอิ่มจับเรอแล้ว จังได๋จังว่าตื่น ลืมตาบักใหญ่ เป๊ะ <laughs> ใส่เสื้อแขนยาวให้มื้อนี้อากาศหนาว อ้าว เดี๋ยวขอตัวเอาไอรินนอนก่อนนะจ้า หลับแล้วค่ะ หลับแล้วน้องก็จะขอตัวไปเก็บผ้าเก็บหยังก่อนเนาะจ้ะ พุ่นละ หิมมาก็สิประมาณไปทุ่มหนึ่ง พุ่นละ 6 โมงครึ่งหรือว่าทุ่มหนึ่งเนาะ หิมลงมา เดี๋ยวน้องขอตัวไปเฮ็ดธุระก่อนเนาะ น้องไอรินหลับแล้ว น้องก็จะมาเกียมหุงข้าวไว้ แล้วก็ผัดคะน้าเลยเนาะ ผัดคะน้าไว้เลย ตอนคนหลับผัดไว้ เดี๋ยวหิมมายามแลงแล้วก็กินข้าวพร้อมกันเนาะ ทุ่มหนึ่งไอหิมมาฮอดก็ได้กินข้าวอาบน้ำแล้วก็เอาคนน้อยต่อ <laughs> เดี๋ยวน้องหงขอตัวหุงข้าวไว้ก่อนเนาะ หุงข้าวแล้วน้องก็จะไปผัดผักคะน้าใส่หมูเนาะ ผัดคะน้าใส่หมู <laughs> อยู่เฮือนสองคน สองแม่ลูก เดี๋ยวพ่อเพิ่นมาก็อยู่ท่าปู่กับย่ามานะ ปู่กับย่าไปขายของ <laughs> เดี๋ยวขอตัวไปหุงข้าวก่อน ลูกหลับแล้วน้องก็จะมาเกียมผัดคะน้าใส่หมูเนาะ หมูก็ซอยไว้แล้ว ใส่แต่หมูกับกระเทียม ผักก็ตัดก็ล้างแล้ว วันนี้ถ้าไอทีมมาจึงจิผัดเนาะ คันผัดก็สิเย็น ตอนนี้หาก็ 5 โมงแลงแล้ว ไอทีมมาก็ประมาณ 6 โมงไปทุ่มหนึ่ง เอาลงถังไว้ก่อนเนาะ ไอทีมมาจึงเปิดแก๊สผัดคราวเดียวเนาะ เพราะว่าคันสิผัดไว้ตอนนี้ก็หาก็ 5 โมงแลง เอาไว้ถังก่อน เดี๋ยวไอทีมมาจึงเปิดแก๊สผัดคราวเดียวเนาะ เป็นตาสะออนบักหุ่งคัก น้องหงปิดลงกันจากต้น ต้นนี่แหละ สะออนคัก สุกงาม สองหน่วยเนาะ น้องหงปิดลงเมื่อวานนี่แหละ สุกพอดี สุกพร้อมกันหมดต้นเลย ตาสะออน สุกงามคักงามแน่ อยู่เฮือนย่าเฒ่าก็สุกหลายเนาะ หิมเอามามันก็บักหลาย หาทีมมาก่อนเนาะ จั่งจิผัดคราวเดียว
สบายดี สวัสดีครับ แล้วก็เลิกงานมาครับ เลิกงานมาฮอดน้องหงก็มาเตรียมเฮ็ดแนวกินเลย เอาน้องไอรินนอนแล้วดอก เฮ็ดหยังกินมื้อนี้ อ้ายบ่ทันได้ฮู้อยู่
ผัดคะน้าใส่หมู จะเอาไปผัดข้างหลังอันจับ
จ้ะ ก็เลิกงานมาครับมื้อนี้
ผัดก็บ่ได้ใส่หยัง บ่ได้ใส่พริกใส่หยังดอก ใส่แบบนี้แหละ จ้ะ เบิ่งว่าหุงสุกสะออน น้องหงปิดไว้สองไว้
ไปเฮ็ดแนวกินกันเลยครับ เลิกงานมาปุ๊บน้องหงก็เข้าครัวเลยอ้ายว่าซั่น ไปเบิ่งน้องหงเฮ็ดแนวกินครับ ผัดหมูใส่คะน้า คะน้านี่ผมไม่ได้กินโดนไป
กินแต่ตอนไปหาหมอรอบ
คะน้าหมูกรอบป่ะ
บ่ได้กินโดนนะ กินแต่รอบที่ว่าอ้ายพาเขาไปกินที่ว่าอยู่ร้านอันนี้ร้านที่เขาจะไปหา หมออันนี้
เปิดได้ปะ
ได้
อยู่บ้านกับลูกสองคนมื้อนี้พ่อกับแม่ไปร้านแต่เที่ยง เป็นยังไงอีหลายากบ่
พอ ขี่เป็นปันผู้ใหญ่แล้วบัดนี้ขี่เท้าสวยเลียง ไปสามเทื่อแล้ว บ่หลายเทื่อจะแต่เก่าแล้ว สิเป็นสุคอสิแข็งบัดนี้
เริ่มเป็นสาวน้อยแล้วนะครับน้องไอรินก็ได้
แป๊บเดียว
เดือนกว่า แต่ว่าท่านได้โกนผมไฟเนาะ
เนี่ยใช่ชัดนี่แหละน้ำมันเจ้าของผัดเจ้าของใส่น้ำมันหลาย
โลลง ผมไฟนี่จำเป็นต้องโกนบ่หรือว่าบ่โกนก็ได้
หงบ่ได้โกนได้เนี่ยผมหงในผมมาแตะท้องแม่
แล้วอยู่ลาวเขาเจ้าบ่นิยมโกนกันมันบ่นี่
บ่คำว่าโกนอ่ะคำว่าผมออกน้อยผมออกน้อยแล้วผมหย่องอ่ะเขาจะโกนให้มันออกใหม่ นิ้วก็บ่ได้โกน
คือน้องกับหลานอยู่บ้านบ่ได้โกนเลย
ปิดอันประตูในบ่
จ้ะ
แต่หงก็บ่ได้โกน ผัด คะน้าหมูเนาะเพราะว่าบ่แม่นหมูกรอบ <laughs> บ่ได้กินโดนอ่ะ แม่ซื้อคะน้ามาให้ แม่ซื้อคะน้ามาให้อันเมื่อวานนี้ แต่ว่าผัดบ่ได้ใส่พริก รอบสุดท้าย
ใส่แต่กระเทียมบ่
ใส่แต่กระเทียมน้อยๆหัวหนึง แล้ว พอเพิ่นฟ้าวไปเบิ่งคนน้อยคนน้อยอยู่ก็ตื่น <laughs> พอเพิ่นแล่นไปหาคนน้อยนั่น ต้มหมูไว้จักคราวเนาะเพราะเฮ็ดเอาเปื่อยหน่อยนึง ก็จะเอาผักลง
นอนมึนตา
คือเป็นหลับเป็นตื่นอยู่ดอกคือตื่นแต่ตี
อืม
บันบ่ายสองบ่ได้หลับสนิทเทื่อ เป็นตานอนบ่ อ้าย เป็นตาหลับบ่
เป็นตาหลับอยู่ดอก มันลังนอนเลยใช่
นอนเด้อแม่กับข้าวกันเด้อ <laughs> หาไปแตนอนละเอิญเด้อ นอนตื่นแต่หัวละอาบน้ำ หลับบ่เป็นสนิทเลย น้องนั่งเฝ้า มาตัดผักไว้คราวนึงเดี๋ยวมานั่งเฝ้า นั่งเฝ้าจนพ่อเพิ่นมาเพิ่นน่ะ หลับบ่สนิทเนาะ พอสิหลับแล้วเพิ่นทายเพิ่นเลยว่าหลับบ่สนิท ก็เซ็ตตูดให้
นี่ผัดเสร็จเรียบร้อยครับ เตรียมจานมาละรอตักข้าวครับ น้องหงไปเอาคนน้อยกินนมอยู่เนาะว่าสินอนหลับบ่นอนหายอยากกินนมอีกครับก็เลยให้น้องหงไปเอาคนน้อยกินนมกัน ไปผมก็สิตักกับข้าวแล้วก็ตักข้าวไว้รอน้องหงเนาะ น้องไอรินใกล้จะหลับละ ไปกินข้าวแลงกันครับผม ผัดคะน้าหมูชิ้นมื้อนี้ นี่ครับ
มาจากกินข้าวแลงนำกัน เอาคนน้อยหาก็นอนหาก็หลับเนาะ <laughs> จนเย็นหมดแล้วไอ้หิบซักไวๆตื่นแต่บ่าย
ตื่นแต่จักโมงก็
2แต่ว่าหลับบ่สนิทมานอนตอน4
อืม
โมงแลงอ่ะสนิทแล้ว พอได้10 นาทีถ่าย
อืม
ก็เลยเป็น ถ่ายแล้ว มากินนมไหมเอานอน เอานอนแล้วอันสะเอิกบัดนี้สะเอิกของเราอุ้มขึ้นมาอีกอุ้มขึ้นมาอีกก็มากินอีกกินตามกินหลาย
แต่
ก็เลยแบบลังนอนเลย
ครับกินข้าวแลงนำกันครับตักข้าวให้หลายๆเลยบำรุง
อืม บำรุงอะไรอ้วน คือจำต่ออยู่
มาได้ครับกินข้าวแลงนำกันครับ ผมเอากล้องไว้ เฮียนให้น้องหง น้องหงไปเอาโทรศัพท์อัดคลิปว่าหากล้องบ่เห็น <laughs> ว่าอ๋อกล้องคือว่าอยู่หม้องเก่าคือว่าอัดคลิปซั่นดอก
เอาหาเบิ่งอยู่อันมองซากบ่เห็นเนาะ
อืม
มองเก่าสำหรับเหอของบ่ได้เอาเทื่อมาอัดเทื่อเนาะ
หม้องนั้นเจ้าของเป็นคนเอาไว้ที่แรก อ้ายก็ไปไว้นำก้น
ว่าเป็นเสื้อลาวอยู่ เป็นอันเจ้าของเคยกินอันผัดคะน้าใส่อันมักพริกแล้วมาผัดจังซี่คือว่าเป็นบอนคือผัดผักกาดขาว
ล้างถ้วยเรียบร้อยครับ น้องหงมากวยอูน้องไอริน เที่ยวหลับเที่ยวตื่นอยู่
สิไปอาบน้ำก็บ่ได้ไป
<laughs>
เปลี่ยนกันเฝ้าอยู่
จ้ะ ไปครับเดี๋ยวคลิปนี้พี่เนี่ยขอจบไปเท่านี้ก่อนเนาะขอตัวไปอาบน้ำ แล้วก็สิมาเปลี่ยนกับน้องหงเอาน้องไอรินครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้พี่เนี่ยก็บ๊ายบาย สวัสดีคร
สวัสดีจ้าบ่ได้อยู่ในมุ้ง
ั บ
เดี๋ยวอ้ายไปอาบกันหงโลด
จ้ะ
ค่อยมาเปลี่ยนหง
สะดุ้งตื่นดูเนาะ
จ้า